โอ้นี่ JO2 กับแม่นี่นี่
อ้าว
โอ้พากันมาเบิ่งหยังเหนียว
เบิ่งมันไฟแม่
โตโอ้ดีครับ ปาด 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 โอ้ถึงโมงนี่ตีหนึ่ง
อาจารย์อำนวยครับ
เออ อีกสองชั่วโมงครึ่ง
บ่มีเวลาพักผ่อนหรอครับบ่มีเวลาพักผ่อน
ปาดนั่งเฝ้าให้กว้าน แน่นอนอีหลีวะแน่นอนแน่นอน ของแท้ทีมงานไม่หลับไม่นอนสวัสดีครับ มือที่พักกันมีแห้งบ่เนี่ย
หมดหมดหมดทุกช่องสุดยอดสุดยอด
กำลังใจล้นเหลือนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ
เออสุดยอด
ครับคุณล
หนุ่มีโจคิดอำนวยคนทำ
ฝากช่องพ่ออาชิตะนะคะ
เออสุดยอดเจโอเจโอทู
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะตบมือให้ค่ะตบมือให้กำลังใจล้นเหลือ
เออสุดยอด
โอ้ยยื่นน้ำเนี่ยค่ะ
เฮ้ยชิตา
อ้าว
อ่า
โอ้ ย
ว้าว โอ้ยจะเป็นมวลค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปจะคลิปเนี่ยเว้ยถ่ายคลิปเนี่ยไปดีเนี่ย
เบิงเบิงเบิงมวลแห้งมวลแห้งนะ
เออ
เออเว้ย
โพดโพโมบักแตงนี่ดีปะ
สุดยอดให้รักกันไปสิเด้อเฮาหักกันไปดูๆนั่งสิเด้อ
ยังว่าเกือบสิบมือค่ะเกือบสิบมือ อ่าสุดยอด
เอาต้องยิ่งใหญ่เฮาต้องยิ่งใหญ่กับครัวเฮาต้องใหญ่ขึ้นอีก
โอ
เราต้องโปรโมทคร้อบครัวของเราให้โด่งให้ดังได้พี่น้อง
ย ของแท้อีหลี
นะคะ ช่วยกันดูแลนะคะ แล้วก็ทำตามข้อตกลงนะคะ
น้าจ้อยก็สู้เว้ย
วันนี้ได้ประชุมกันแล้วนะคะ โดยบริตั้งใจได้พี่น้อง อาจารย์ฟอสโจก็ให้โอวาท
เอาพอเดียว
สวัสดีครับพ่อ
เจียว
มื้อนี้เลิกเนี่ยเป็นมื้อแรก
เอาปลามาดูดิ
เออก็ได้กินหมูกินปลาไปซะละ
เออ
ปลามีหอดใส่วันว่าจะไปเบิ่งดู
ใจอ่อนยัง
อันเนี้ย
เอาพอชิตาสวัสดีครับ
เออก็
นี่ครับ
เอามาแล้วเจ้า
เอ้า
สวัสดีครับพ่อกล้า
แมวอ้วน
โอ
สวัส้ดีครับ พี่อาชิตะ
โอ้ย
สวัสดีครับพี่อาชิต
มาโดนแล้วบ่พากันมาโดนเลยดิ
มวยมาหอดหลายมือแล้วเนี่ย
กันมาเห็นเนี่ย
โอ
กันมาเห็นเนี่ย
้ย
ครับ
มาทำไม
แน่นอน
มาเฉย
เออมาเฉยๆ
สภาพมันยังไม่สั่ง
ภาพยังไม่ชัดนะคะ
โอ้
บรรยากาศ
มาแล้วเว้ย
วันนี้เลิกทานเนื้อเป็นวันแรก
อุ้ย อีหยังวะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ เอาสดๆเนาะ
เมียน
ทำไมอ่ะ
มือแรก
ทำไม
โอ้เอาบ้านลุงปิยาเป็นครัวคืนที่ไปแล้วบ่เนี่ย
ครับ
จัดเลย
โอ้ โอ้ มีฮอดอึ้งเปาะอึ้งเปาะหมูบ่
หัวแล้ว
โอ้พอดีละ มีปลามาตอดอยู่
จะเตะเตาให้นะ
เองเยอะๆดีป่ะ
ฮะเฝ้าเฮ็ดปลาเขาเยี่ยวอันถังไปแซ่
เอ้ามื่อนี้บ่เห็นรายการใช้เลยปะ
ไอการใช้เบิดเวลาแล้วแล้ว เราจะมาประมาณตีสามครึ่งตามเวลานัดหมาย
โอ้เราอยู่มาแต่เช้าปะเนี่ยเราไปนอนเอาเอง มือดีได้ยินแน่นอนด้วยได้ยินแน่นอน
นี่เนาะค่อยๆว่าเป็นงานบุญเนาะ
มีเนื้ออีกนะในนี้ ไม่กลับเหรอ
ว่าลูกเบียร์
ครับผม
นี่ของแท้
สวัสดีครับ
กินได้ด้วยกินได้ด้วย
ครับ มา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 ครับมา
ก็ได้เราหมื่นกว่าสองหมื่นแล้ว
กินได้
อีกพันหนึ่งจึงใกล้แล้วใกล้ฮอดแล้ว
ให้ชิมอันนี้เลือดวัว เลือดวัว
ของแท้ครับนี่
มันอยู่ก่อนได้
ปกติเราจะกินอะไรนะต้มเลือดหมูดิ
นี่ซ้อมเนี่ยเราซ้อมมาซื้อ
ครับ
ใช่ นี่ต้มเลือดวัว
มามาครับมา
แหม
เอาเลยครับเอาเลย
เตรียม
ครับ
บ่อึดแนวกินนะว่าจะพอครัวปีพอครัวอยู่ พี่พบอยู่ไม่ต้องห่วง
เป็นไงน่ะ
อืม
แค่เนื้อเนี่ยดีนะ
เป็นไงน่ะยังงอนเหนียว
รอกินแหม
อืม ดูเสียอาร์มก่อนฮะ มานี่ไม่มีผอมฮะ
เดี๋ยวอามลองบอกบกยัง ไหนมาบอกคืออะไร
เออ
ไป
นี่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 
ดอกเนาะ
รถแห่มากี่โมง
นี่ มาถึงประมาณบ่ายๆครับ
โอ้ย ไม่ออกมาเลย
มันคืออะไร กินรสอร่อยอะ
บักบุก
บักบกตัวหนึ่งมีแค่แบบน้อยมากอะ
บักบก
ถ้าถ้าบอกบอกที่บ้านได้แกะ
บักบกไข่หลังบ่หรือไข่หน่ะ
แซ่บปะ
แค่หลังตั้งหักตัว
เด้
บักบก บักบกไต จะว่าอะ
บอกแต่เอา
บักบกไตเอาอีหลีบักบกไตมันอยู่
ปาดออกเรียงห้อยๆเห็นบ่
มันอยู่น้ำพวงนมมันนี่มันป่าไทยว่า
อืม
โอ้ยบอกจังเขาโมโหเนาะ
สารคามน้ำบ่ต้องครับ ของแท้คันว่าเรื่องงัว
สามบัน
มาอยู่นี่
ไปเลยทิกตอก
แม่นครับ
สู้ข้าบ่รอดเว้ย ผมเลยได้ซื้อป่ามานี่แหละ
ลุงเอาไปเขาเอาแล้วเนาะอยากแล้วเนาะ
มันกินหอมแล้วไปมันไม่กินไป
หอมแล้ว
ให้มันตึงแต่คันแท้นา
เดี๋ยวออกกินกันน้อยไหม
เบิดแนวกินกินฮอดคันแท้นาบ่นี่นี่
นี่แล้วมันหันหน้ามาพอมันมัน
โอ้
เออคูเวอร์
เขาบัญญัติใส่ขี้พ่นเพราะสำเร็จสำนึงเห็นบ่
เป็นจังได
สวัสดีครับ ท่านประธาน อาจารย์น้อย <coughs> นั่นนะ อืมสมปากกันนี่ดิ
ผมปากสิ
เดี๋ยวมาเบิ่งดู
ยิบยิบยิบ
มีมีบ่
ฮะ
น้ำสีทองเดี๋ยวไปหา
กำลังไปกำลังไปกำลังไปจ้า
โอ้ยพอดีลงริหยาบ
ได้ปะ
เป๊ะ
กินจุหมดแล้ววันนี้โอ้ยรถปริมาณคนกินจุวันนี้ ก็หายไปเป็นกิโลวะเนี่ย
เป็นไหนก่อนนะครับเป็นไหนเป็นไหนอย่างเดียว อิ่มแล้วตอนนี้ คือวะเป็นไหนคือวะ
ข่อยสิหลับสินอนก็บ่ได้
อะไรยัง
นี่ล่ะอยู่เบิดคืนนะเห็นไหม
จังน้อยก็ไล่ขึ้นจังน้อยก็ไล่ขึ้นดินอนบ่ได้เลย
เออ นอนไม่ได้ดอกว่าสิมาอื่น
ต้องมาไหม
นอนมาได้ดอกก็นะ
กันอีหยัง
เลียนมือย้อนพอชีตาคักได้นี่นี่
เออเรื่อง
เออ
คันยี่สิบเอ็ดเราไม่ได้มาเด้
ใจ
แม่น
ข่อยแล้วแล้วข่อย
เออไอ้นนท์ นี่มันลิ้นไอ้นนท์
เออ
จันเลยสัน
ซุปอื่นบ่ทันได้ออกจากห้องประชุมเลย
ไอ้นนท์
เออมาก่อนหมูเลยที
ว่าสุดยอดแต่ว่า
เมื่อนาทีสาระสำคัญที่ขอไปแล้วเด้อว่า
คุยกันกับลุงปียาเนาะลุงปียาว่าไปซื้อเนี่ยให้แน่
บ่หยังเพราะว่าคันบ่มาบ่ได้นอนดอก
ออกเนี่ยเลย
แม่น
เดี๋ยวก็ตึงเดี๋ยวก็ตึงนี่แหละ
ลุงปียาบอก วิ่งกันสนองเงินกูมา
ดีเฮ้ยดี
คนละออกกันดิ โมเมนเราออกเราบ่กิน
แต่ยูทูบเบอร์อยู่ร่วมกันนี่ก็ปันบุญบังไฟพี่น้องเอ้ย
ก็อายไหม
เป็นประวัติศาสตร์บ่เหนียว
เป็นเที่ยวบ่เลย
อืมเจ้าไหนภาพนี้เห็นเป็นยังเด่นนี่ มีบ่จังเสียว
นั่นแหล้วเบิดประเทศไทยไหม
เป็นจังใดเวทีจะตั้งยากบ่
อันนี้มาบ่ทันเครื่องนี่นะครับเนี่ย
อื่นอีกแล้ว
เศร้าอีก เครื่องหนึง นี่แหละ เขาเอิ้นอิหยัง
โอ้ยอันนั้นลูกศิษย์ตอนมากับมือ
คลิปเดียวครับ เป็นจังใดเวทีจะตั้งยาก
คือสีมืออื่นพุ่นละเนาะสัน
คือสิมืออื่นหุ่นละเนาะ
อีกสองชั่วโมง
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวมันแข่งฟันเราบ่
หน้าเหลือง หน้าเหลืองเนี่ย
ไอ้น้องเอาไปเติมแล้วครับ
ว่าเลยคอยหน้าเหลืองไอ้การหนัก
ว้ายเป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้ส้มไปเรื่อยๆเนาะโคตรน่ะ
ทั้ง ทั้งเหลืองทั้งซีดแล้วร่องแล้ว
อ๋อ
มวนเนาะเอามวนเอาที่มวนก่อน
ของแท้น่าจะรวย มาหอดจอดถึงแล้วครับ มาหอดแล้ว